เอาการ์ดไปด้วย
ใจอยู่ที่นู่น
เอามากันค่ะครับเดี๋ยวเวลาน้อย
งานวันนี้
AIS
AIS สยามเป็นไงบ้างครับผม
เอสยามบอกเลยว่าครบจบปังในที่เดียวแน่นอน มี4ชั้นเสิร์ฟไม่เหมือนกันแต่ละชั้น แต่เสิร์ฟแบบเต็มจุกๆแน่นอน
แต่ละชั้นมีความพิเศษอะไรบ้างอ่ะ
ขอไฮไลท์
ชั้นนี้ครับก็คือชั้นหนึ่งก็จะมีคาเฟ่เหมาะกับแบบสาวหวานๆมานั่งจิบกาแฟดูคนเดินไปเดินมาแถวสยาม เด็กๆพี่ก็เคยทำ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ดื่มกาแฟ
อ๋อ
อ่ะชั้นสอง
ชั้นที่ 2
อ๋อชั้นที่สอง
เป็น co-playing space ให้แบบมาทำกิจกรรมเจอเพื่อนใหม่ๆ เจอเพื่อนเก่าๆ แล้วก็ได้สนุกสนานจนอาจจะได้เป็นตัวจริง เพราะ AIS บอกไว้ว่าทุกอย่างมันเกิดจากการที่เราเล่นแล้วสุดท้ายแล้วเราอาจจะได้อะไรจากการเล่นมันทำให้วายการทำงาน
เล่น
มันได้ความคิดสร้างสรรค์ที่เชิงบวก
บวกเชิงลบ
เชิงบวก
เชิงบวก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ชั้นที่สามชั้นที่สาม
ชั้นที่ 3
ชั้นที่3ก็จะเป็นพื้นที่ให้แบบคนมาทำ collaboration ได้หมดเลย
อ่า
เป็นพื้นที่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหัวใจของพี่ที่ยังว่างอยู่
ว่างจริงว่างจริงเริ่ม
เริ่มเลย
ว่าง
บิวกิ้นว่าไง
ส่วนชั้นที่4อะ เป็นสตูดิโอเอาไว้ถ่าย
อืม
ก็ส่วนใหญ่จริงๆชั้น3ชั้น4เขาก็จะเปิดให้ partner ของทาง AIS เนี่ยเข้ามาใช้ space ชั้นบนๆนี้ได้ครับผมใครที่แบบมีถ่ายงานมีหรืออย่างเราสองคนอย่างนี้อีกหน่อยถ้าเกิดว่าเราแบบ อยากจะไปซ้อมเต้นเราก็มาขอใช้ชั้น3 สมมติเรามีถ่ายงานเราก็มาใช้ชั้น4ถ้าเราหิวเราก็มาชั้น1ถ้าเราไม่มีอะไรทำฆ่าเวลาเราก็มาชั้น2
ได้เลย
เรียกว่าง
ก็คือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหมนุษย์มาได้ทุกวันเลยพี่
เขาบอกว่าไม่ต้องเป็น Gen Z ก็มาได้
มันอยู่ที่ใจเนาะหมายถึงว่าถ้าใจเรามัน
ใช่
Gen Z เราก็มาได้
ไม่เป็นไร
มากันเถอะ
มันครบจบ
เราบอกเวลาน้อย
ก็คือ
มันครบจบที่เดียวใช่ไหมในการ Creative Center
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผมเป็น Creative Center เขาเรียกว่าเป็น Co-playing Space ก็คือเปิดแล้วพรุ่งนี้นะครับผมวันแรกก็สามารถมากันได้เลย แนะนำให้มากินกาแฟวิวดีนะคะตรงนี้
มีอะไรข้างนอกมีอะไร
มีคนเดินไปเดินมาชอบมาก
ถ้าอยากเจอพีพีกับบิวกิ้นต้องมาวันไหนอ่ะ
ก็มาอาจจะมีวันที่เราแบบขึ้นมาไลฟ์ข้างบนนี้ก็ได้ วันดีคืนดีอาจจะแบบมาเช่าสตูหรือมาซ้อมเต้นอยู่ข้างบนนี้ก็ได้
อ่า
หรือพี่พีอาจจะมานั่งกินกาแฟอยู่ข้างล่างนี้ก็ได้ก็เป็นเรื่องของอนาคต
อ่ะโอเคไปต่อเลยค่ะ ไปบริจาค
กลับมา
จากอังกฤษ
เฮ้ยคำถามจริงจังมากเนี่ย
ไปจากที่โรงพยาบาลปัตตานี
ปัตตานีมา
เป็นไงบ้างคะกับครอบครัว
ก็ดีครับดีจริงๆจริงๆ จุดเริ่มต้นมันคือจริงๆแล้วคุณแม่ผมอะเขารวมกับเพื่อนไปบริจาค เครื่องกระแทกนิ้วมาปีที่แล้วที่โรงพยาบาลปัตตานีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามาบอกว่าเอ๊ะ ที่โรงพยาบาลปัตตานีเขายังขาดเครื่องมือแพทย์อยู่เพราะว่าเขาเป็นสามจังหวัดชายแดนด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเรื่องความพร้อมหรือจำนวนคนอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนเหมือนกับว่าถ้าเพราะปกติผมกับพีพีเราก็จะบริจาคกับสภากาชาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าปีนี้เราลองไปบริจาคจังหวัดที่ห่างไกลดูไหมเผื่อว่าเราก็จะได้ช่วยเหลือคน
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่า ก็น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกมาว่าก็ไป
เราเป็นคนเลือกเองเลยใช่ไหมคะเป็นชุดส่องกล้องที่แบบใช้รักษามะเร็ง
จริงจริงๆเป็นเหมือนถามโรงพยาบาลว่าเขาขาดเครื่องอะไร
ขาดแคลนอะไร
เขาก็บอกว่าเครื่องส่องกล้องลำไส้อะตอนนี้เหมือนกับว่าเขาพังเพราะว่าเขาบอกว่า3จังหวัดเนี่ยตอนนี้ส่งคนมาตรวจที่นี่หมดเลยแล้วเหมือนว่าตอนนี้เครื่องเขาพังอยู่เขาเหลืออยู่เครื่องเดียวอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า ซึ่งเครื่องส่องกล้องลำไส้อยากเครื่องนี้ขาดแคลนมากก็เลยเหมือนกับว่าคุยกับที่บ้านเลยครับ
อืม
ใช้เวลาในการรวบรวมยอดเงินนานไหมครับ
ในครอบครัว
โปรเจกต์มันเริ่มจากอะไร
ก็ไม่นานครับก็คุยกัน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่เพราะว่าทุกคน ก็รวมใจ กันอะไรเงี้ยรวมใจกันช่วยอะไรเงี้ยครับ
อืมตอน
พอเราได้เหมือนเราทำ
บรรยากาศตอนไป
research ก่อนว่าเขาต้องการอะไรตอนนี้เขามีสิ่งที่ขาดที่ขาด
ก็ผมว่าก็ยังมีแหละครับยังมีแหละผมว่ามันยังมีอีกหลายๆมุมที่มันก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็ใครช่วยไหวก็ ไปช่วยทำบุญโรงพยาบาลกันนะครับที่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับไม่ต้องที่ปัตตานีก็ได้
อ่า
ทางเจ้าหน้าที่บอกคุยกับเราว่าไงบ้าง
อืม ปล่อยถาม
ขอบคุณเขาแบบว่ายังไงกับบิวกิ้นบ้าง
มีคนถาม
ก็ขอบคุณแหละครับถ้าเขาด่าผมนิดนึง
ไม่หมายถึงว่าเขามีบอกไหมว่าแบบ
เออเขา
อ๋อ
ว่าว่า
เขาบอกโรม
ของที่เราให้มันจะไปช่วยอะไรได้
เนี่ยพอซีเรียส
อ๋อ
บ้าง
เนี่ยเนี่ยพอซีเรียสเนี่ยเออพอซีเรียสเนี่ยเออ
แล้วไป อ๋อโอเคเขาก็ขอบคุณที่นึกถึงแล้วเพราะว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วปกติแล้ว อย่างที่บอกว่าเราอาจจะผมอาจจะไม่ค่อยหรือว่าปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงโรงพยาบาลที่อยู่ไกลจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขอบคุณมาม่าจริงๆที่เขามาบอกว่าเขาขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณแล้วเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
เหลือ4 นาทีแล้วไม่ไหวแล้วมาทีแล้ว ถามพี่ไง
นี่ว่าหล่อและใจบุญด้วยเนาะทั้งหล่อทั้งใจบุญ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
จริงไหมพี่พีเขาหล่อและใจบุญเนาะ
เออ
ช่วงนี้เขาสวย ผมยาวถึงกลางหลัง
อ่า
เขาสวยคนสวย
เออผมยาว
ไม่เอาจริง
เล่นผมยาวนี่มีโปรเจกต์อะไรมาถึงไว้ผมยาวโปรเจกต์มีโปรเจกต์อะไรไหมผมยาว
อะไรนะฮะ ก็จริงๆเดี๋ยวจะมีรับบทลาพันเซลอะครับผม ก็เลยเลี้ยง
กิน
ผม
ตอนที่
ฮะ
ตอนที่ พีพีเห็นกิ้งเขาผมยาวขนาดเนี้ย
ฮะ ฮะ
มีแบบทักไหม
หนูชมเขาสวยทุกวัน
อ่า
น้องคนสวย
อ่า
เขาเจอเจเน็ตเขาก็เรียกคนสวย
อ่า
คล้ายๆกัน
อ่า
น่ารักเหมือนกัน
น่ารัก
อ่ะพี่เพิ่งมาจากปารีส Balenciaga สร้าง
ครับผม
value ทางงานโฆษณาเขาเหมือนกันทางแบรนด์ให้เขาเหมือนกัน
ก็ ฉันเองฉันเองฉันเอง
ฮะ
ก็
ไม่เกี่ยว
ดีใจครับผมก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งกับทาง Balenciaga ครับ เป็น รันเวย์ครั้งสุดท้ายของดีไซเนอร์ด้วยครับผม Demna ก็ได้มีโอกาสเขาก็เรียกไปเดินแบบเป็น haute couture ครับผมครั้งที่ 54 ก็ดีใจมากๆ
หลายคนชมว่าไม่ว่าสมาสไตล์ไหนพีเอาอยู่หมด
คนนี้ก็อยู่เหมือนกัน
อะไร <laughs> ไปถึงฉันได้ไง
ก็ดีใจครับพี่ว่าก็พยายามจะแต่งตัวให้มันหลากหลายขึ้นแล้วก็หลาย ๆ แบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พยายามจะ blend ความเป็นตัวเองนั่นแหละครับลงไปในทุกๆชุดที่เท่าที่จะเป็นไปได้
ในทุกครั้งที่ไปมันต้องทำการบ้าน
บ้านทำการบ้าน
ทำการบ้านเหรอครับ
ว่าแบบว่าเฮ้ยแบบเราจะต้องไป present ยังไง
ไม่ค่อยได้ทำปกติชอบไปลอกเพื่อนไม่ใช่ คนละการบ้าน ก็ทำการบ้านครับก็มีขอชุดมาก่อนว่าชุดเนี่ยจะเป็นยังไงรูปแบบไหนหรือจริงๆเราก็ดูไปก่อนว่าจริง ๆ แล้วช่วงนั้นอากาศเป็นยังไง เราควรจะแต่งตัวแบบไหนบ้าง หรือลุคไหนที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่เคยได้ลอง แล้วเราอยากจะลองในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
และอยาก
และอยากทำอยากใส่
ก็มีหลายลุคก็มีอยู่หลายลุค แต่ว่าเดี๋ยวแบบ รอใจกล้ากว่านี้ก่อน
อ๋อ
ทำไมอ่ะลุคนั้นมันจะเป็นยังไงถึงต้องรอใจกล้าด้วยมันปีผ่านมาหมดแล้ว
โปรยแล้วเหรอคะ
มันอาจจะอะไรนะ
ต้องโปรยแล้วเหรอคะ
แย่จังเลยครับพี่
อะไรนะ
ก็พี่ว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ลุคนี่แหละครับบาง silhouette อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าแบบบางทีเรา fitting ไปแล้วยังรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็ต้องแบบอาจจะต้องรอจังหวะแบบดูก่อนว่างานไหนอะไรเหมาะสมอะไรเงี้ย
ไม่พี่ชอบเขาลุคไหน
อะไรนะครับ
ชอบเขาลุคไหนที่สุด
ลุคที่เขามีความสุข ใครเป็นตัวเองแล้ว happy เราก็ดีใจกับเขา สนับสนุนให้ทุกคนเป็นตัวเองครับ
ตอนเขาใส่ชุดแต่งงานนี่โอเค
ขายอะไรดี
ตอนเขาใส่ชุดแต่งงานโอเคไหม
อะไรนะฮะ
ตอนชุดแต่งงานโอเคไหม
เขาก็ดูดีดูสง่า สมกับเป็น brand ambassador ของแบรนด์ระดับโลก เป็นหนึ่ง fashion icon ระดับโลก
ขอบคุณค่ะคนสวย
อ่ะ
โปรเจกต์
แหวะ
กินโปรเจกต์ล่าสุดของพี่เบิร์ด
อ๋อ
เซอร์ไพรส์กันนะคะ
อะไรนะฮะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์อ๋อครับก็ดีใจดีใจแหละผมว่าปีนี้เป็นปี ที่มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยอย่างก่อนหน้านี้ก็ได้ทำเพลงกับพี่บอยอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้ก็มีพี่เบิร์ดมาเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า เราทุกคนเราน่าจะมีช่วงชีวิตที่เราเติบโตมากับตัวพี่เบิร์ดผลงานของเขาแล้วก็หมายถึงว่า legacy ที่เขาทิ้งมาตลอดอะไรเงี้ยก็เป็น ความเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากดีใจมาก
มีการแชร์ภาพเห็นไหมที่เขาว่าตอนสมัย
ที่ควงแขนใช่ไหมใช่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 ก็พี่เบิร์ดเขาก็จำได้นะพี่เบิร์ดเขาจำได้ ใช่ครับ
จำไว้ว่าเด็กคนนั้นคือ
เรา
คือหมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงภาพที่เขาแชร์ว่าบิวกิ้นกับพี่เบิร์ดตอนสมัยเด็กพี่เบิร์ดเขาจำได้ว่าเด็กคนนั้นคือ
เขามาจำคือเขาอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าเขารู้อะว่าแล้วเขาจำวันนั้นที่เจอกันได้ ก็จริงๆก็ซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วก็เหมือนว่าพ
จะแหวนละ
อเป็นโชว์กับพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยผมว่ามัน
อะไรนะ
เหมือนกับว่ามันมี ความสนุกหลายๆอย่างมากเลยที่ผมว่าความน่ารักอย่างหนึ่งก็คือทางทีมแกรมมี่เขาก็เปิดให้ เหมือน open ให้เรามี space ในการคิดว่าเราอยากจะทำอะไรได้เสนอไอเดียอะไรเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า สนุกแล้วก็ได้ element ได้อะไรหลายอย่างที่เราชื่นชอบความเป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ หยิบจับมาทำโชว์เลย อะไรนะฮะ
ชอบเพลงไหนพิเศษ
โอ้โหเยอะมากพี่เยอะมากจริง
ถ่านไฟเก่า
อันนี้แรงเลย
ทำไมพี่ทำไม
อันนี้แรงเลยอ้าวทำไมแรงอย่างเงี้ย ขอโทษครับ
ไม่รู้มันดูแบบว่า มันดูคลุกรุ่นดี
มันดูมีประเด็นใช่ไหมมันดูมีประเด็น
มันดูพลัง
แต่ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ แต่พี่ชอบเพลงถ่านไฟเก่านะครับ
ร้องสักนิดร้องสักนิด
เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ
แก้
โอเค
ไว้ไปรอดูค่ะพี่จะร้องเพลงถ่านไฟเก่า
เราจะได้เห็นพีพีบนคอนเสิร์ต
ครับ
ด้วย
พี่เบิร์ด
ด้วยเพลงถ่านไฟเก่า
ว่าไงครับ
ไปเจอโบเมลดา
นี่กล้องแพนนิดนึง
ไปโบเมลดาเป็นไงบ้างวันนั้น
อ๋อ อุ้ยงงมากเลยคือผมอะลงมาจากบ้านคือแบบลงมาจาก หออะแล้วก็ลงมาแล้วก็เจอพี่พิชชี่กับพี่โบเขาเดินตัดหน้าบ้านแบบเหมือนเป็นจังหวะแบบเปิดประตูปุ๊บเจอแล้วก็อ้าว
อ่า
เจอกันพอดีแบบด้วยความบังเอิญแบบจริงๆอะ
เขาเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่ได้นัดกันนะไม่ได้นัดกัน
เออคิดเซอร์ไพรส์ไหมว่าไม่คิดว่าต้องมาเจอเขาที่นั่น
ผมงงมากว่าลอนดอนมันกว้างมากนะพี่ลอนดอน มันแบบมันมีตั้งหลายโซนมันมีตั้งหลายทิศใช่ไหม
เออ
แล้วมาเจอแบบลงจากบ้านปุ๊บเดินตัดหน้าบ้านปึ้งแบบอย่างนี้พอดีเลยอ่ะ
ตอนอยู่เมืองไทยเคยเจอช็อตบังเอิญแบบนี้ไหม
บังเอิญแบบเนี้ยมั้างไหม
ตอนอยู่เมืองไทย
ไม่น่าไม่เคยอยู่หน้าบ้านไม่เคยเจอใครเลยครับไม่เคยเจอใครเจอแต่พระมาบิณฑบาต แต่ว่าเนี่ยออกมาลงจากตึกปุ๊บปึ้งเจอแบบเดินตัดผ่านหน้าบ้านพอดีเลยอ่ะ
เหมือนที่สิงคโปร์อ่ะ
มีชวนกันไปกินข้าวไปอะไรต่อกันบ้างไหมคะวันนั้น
ก็จริงๆคืนนั้นนะครับนัดมาเจอกันแต่ว่าพอดีผมวันนั้นผมไปดูคอนเสิร์ตแล้วพอดีผมตามกลับมาดึกเลยพอผมกลับมาคือพี่โบเขากลับไปแล้ว
อ่า
ก็แบบอยู่กับพี่พิชชี่พี่ลูกกอล์ฟอะไรเงี้ย
เราได้ speak English กับพี่โบไหมคะเขาไปฝึกภาษานะ
อ่า คนอังกฤษคนอังกฤษ
อะไรนะ
Speak English
ไม่ได้ speak ไทยครับผม
พอเขาไปเรียน
speak ไทยอย่างเดียวเลยเหรอ
speak ไทยครับ
เพราะเขาบอกว่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย
speak ไทยครับ
เขาบอกว่าเป็นจุดรวมพลของคนไทยที่ลอนดอนคิดว่า
แหวน ทีนี้มันเป็นคนอย่างนี้ไม่ยอม
โอ้ผมว่าใคร แต่แปลกมากเหมือนกันตอนผมไปลอนดอนผมก็เจอคนเยอะมากเหมือนกันมันเหมือนแบบ
ฮะ มองกล้องมองกล้องบ้าง
เอามอง มันแปลกมากเลยฮะ
ศิลปินใหม่ศิลปินใหม่ศิลปินใหม่ขอโทษขอโทษ
อ๋อ มันเหมือนเมากับเพื่อนเลยเนาะ ก็ผมว่าตอนอยู่ที่นู่นน่ะมันเจอคนเยอะเพราะว่าเราอาจจะพยายามออกไปเจอที่ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยเราก็อาจจะไปแต่ที่แบบเดิมๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะของขวัญของขวัญ
ของขวัญ
แหวนถามถึงแหวนนิดนึง
อ่า
ได้ข่าวว่าตอนให้น้ำตุงน้ำหูน้ำตาไหลกันทั้งคู่
เหรอครับคนสวย
ผมไม่รู้ผมก็
ใครเป็นนักร้องนำ
อ่าครับ
อะไรนะ
ใครเป็นนักร้องนำ
นักร้องนำ
ไม่มีอะไม่มีอะ
คอรัสร้องตาม
ทำไม
ทำไม
เป็น moment ยังไงคะทำไมถึงเป็นนักร้องนำได้คะจริง
เออถึงขั้นร้องไห้เลย
ผมว่ามันก็เป็น moment ตื้นตันนะหรือว่ามันเหมือนแบบ แปลกมากเลยเหมือนว่าปีเนี้ยปีที่ทำคอนเสิร์ตปีเนี้ย รู้จักกันครบ10 ปีพอดีเลยหมายถึงว่าต้องแบบก็ใช่ป่ะปีนี้ปีที่10
10 ปี
กำลังจะ10 ปีใช่แต่ยังไม่ครบนะอีกนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าเป็น
เดือนไหนจำได้หรอ
โอเคนะ
เอาแล้ว
รู้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรามีโอกาสได้ทำงานใหญ่ๆร่วมกันด้วยเป็นโปรเจกต์ที่ ยาวมาตั้งแต่ ทำหนัง ทำเพลงแล้วก็เหมือนกับว่ามาจบที่ Wedding Concert อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
มาคอนเสิร์ต
มันเหมือนกับว่ามันเป็นอีกหนึ่ง bookmark ใหญ่ที่จบจากเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาเจอกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยแหละแต่หมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับมาทำอะไรแบบใหญ่ๆด้วยกันอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าให้ของที่ระลึกสักนิดนึง
อ่า พี่กินเขาให้แหวนพี่เขาให้อะไรตอบไหมครับ
หนูให้เขาเหมือนกัน แต่หนูไม่เคยพูดนะ
อ่า
แต่หนูกำลังพูดอยู่นะ
เราจะรู้ไหมเนี่ย
เออจะรู้ไหมเออให้อะไรไหม
หนูก็ให้เขาเหมือนกันพี่ก็ต้องถามเขาเองแล้วแหละ
ให้เขาบอกเองเขาบอกเองดีกว่า
อ่า
ให้ไปก็ไม่เคยใส่เลย
ผมไม่เคยใส่เลย
เออเพราะว่าทำไม
จริงๆ เขาให้เลยมาผมไม่เคยใส่เลยสักอย่าง
เพราะว่า
กลัวมันเก่า
กลัวมันกะ
เดี๋ยวมันเป็นรอย หมายถึงว่ามันของที่มีคุณค่าทางจิตใจอ่ะ
อ่า
เราไม่ได้ตั้งไม่จำเป็นต้องออกมาโชว์ใครไงเรารู้สึกว่าแต่หมายถึงว่าก็อยากเอามาใส่บ้างนะแต่
อ่า
อ่า
ว่าก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มันแบบ อยากเก็บมันไว้อย่างดี
อืม มัน
อ่ะแล้วสรุปคืออะไรอะคะ
มันเป็นของแทนใจอยู่นะเลยไม่อยากเอามาใช้
ไม่บอกว่าคืออะไรให้ไปเดาเองให้ถ้าบอกให้พีพีบอก
อ่ะพี่บอกที่อะไรลูก
บอกใบ้เหรอครับ
อ่า
ไม่
บอกใบ้ตัวสอนหนึ่ง
บอกตรงๆเถอะ
บอกตรงๆเถอะ
อ่า
อ๋อ
นี่เขาบอกอะไรนะพี่เขามา
บทบาทมาแล้วบทบาทมาแล้วอ๋อ
อ๋อ เป็นไรอ่ะ
เจ็บขา
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเจ็บขา
เป็นไร
โอเคไม่เล่นละ
อ่า
ก็ ของที่ เขาจะได้ มีเวลาให้กันบ้างกัน
อ่ะโอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะอินเสิร์ตได้แป๊บเดียวนะคะ
เอ็นเตอร์ถ่ายรูปค่ะ
สาวมองกล้องพี่นิดนึงลูก
พี่พีกล้องนี้นะลูกพี่พี